โอ
จะไม่ว้่างจริงๆ
ยเย็ดแค่ สัตว์โคตรเยอะเลยเฮีย
หรือเธอมีคนอื่นผู้ชายทั้งนั้นสรุป
ผู้ชายผู้หญิงเนี่ย โอ้ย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  มันเจ้าจอด ลองเรียกมาดิ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคุณผู้หญิง
คุณสุภาพสตรีผู้นั้นชื่ออะไรครับ
เขาไม่ตอบ
คะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
น่าจะดูที่หน้าว่ะ
ชื่อยูอีค่ะ
อยู่ฮะ
หึ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อยูอีครับ
อินอี ขออีกที ฟังไม่ชัด
ยุย
ชื่ออะไรนะครับ
แต่ว่า ฮะ
ยุย
มาเนี่ยหน่อยไหมครับ
ยุย
ใครว่าเฮีย ชื่ออะไรนะครับขออีกที
ชื่อยูอีค่ะแต่เหมือนกับว่าเมืองนี้มียูอีสองคนอะ
อ๋อ U E U E
ใช่ ยุอิฮาตาโนะ
อ๋อ
ทำไมเหรอคะ
นี่มาทำงานกับใครครับเนี่ย
คะอะไรนะ
มาทำงานกับใครครับ
มาคนเดียวครับ
คุกเข่า ว่าง่ายขึ้น เยอะ มีแก๊งหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะ
แล้ว
โอ้จนมาก
ปกติทำงานกับใครครับ ฮัลโหล แล้วมาทำงานกับใครครับ
มาทำงานคนเดียวครับ
แล้ว มีแฟนหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะ
มีคนคุยไหมครับ
อะไรนะ
มีคนคุยไหมครับ คนคุยอ่ะ
อืม ก็คุยเพื่อนทุกคนนะ
คุยมาถึงที่จีบทางจีบนะทางจีบมาจีบเราครับ
ไม่รู้เหมือนกันอะตอนนี้ยังไม่อยากมีใครอะค่ะ
อ๋อ เออ โอเคครับรบกวนไปแล้ว ขอโทษนะครับที่ทำให้เสียเวลา
ทำไมตัวเขาลงแปลกๆวะ
ไม่รู้ ไม่มีบัตรประชาชน
ครับพี่
หมดเลย
ไม่มีเฮียทั้งนั้น
พี่อยากรู้ว่ามันต้องกินข้าวยังไงอะ
ว่ะ อะไรนะ ถามว่าอะไรนะ
ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไร
อะไรนะครับ
ถามว่าอะไรนะ
จะไปหลอมเหล็กครับผม
ไม่ใช่คนนี้
อ๋อผมถามว่าเออพอดีว่าตอนนี้อาหารผมมันจะหมดอ่ะ
ล่าเล่สินะการเอง
มัน ปิ่มแล้วอ่ะ
ต้องไปฟู้ดไว้รถสีชมพู
ปะ
โอเคครับ
รีบไปนะ
อะไรไม่ควรตีเหรอ
ใจดี
ชื่ออะไร
เปล่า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 
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไม่ได้กลัว
คุกเข่า
คุกเข่าดิ
กวนกวนกวนจัด
พวกนี้แม่งต้องดอด
ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเมื่อกี้ผมได้ยินเลยได้ยินชัดๆ กวน
แอบรวยนะมึง
อ้าวโอ้ย แป๊บนึงนะ
จะไปซื้อโทรศัพท์น่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง แป๊บนึงนะ
เขาไม่มีโทรศัพท์ใช้ด้วยว่ะ แม่งกลัวมันน้อยด้วย ขายต่อไหมเครื่อง 2,000 ช่วงนี้ช็อตว่ะ
เอารีบกิน
ขอบคุณครับ
ยกขึ้นมารีบ
กินก่อนผมรอแล้ว กินยัง
กินเป็นป่ะ
กินแล้วบอกผมด้วยกินยังกดกินยัง
มันกินยังไงนะครับ
ลากมาตรงช่องครับลากมาตรงช่องตัวเลขแล้วกด
ลากไป
โอเค
ขอบคุณครับได้แล้วครับ
อย่าเพิ่งจีนะกินให้เสร็จก่อนนะ
อย่าเพิ่งทำอะไรต้องให้โหลด
โอเค
แป๊บนึงนะรอที่แป๊บนึง
พี่พี่
เอาไงหนุ่ม
พี่มีอาหารมาขออาหารอันนึงอะ
ฮะ
เห็นกูไปการกุศลกันหรือไง
ขอ ขออาหารอันนึงได้ไหมครับพี่ ผมจะแตกละ
ไอ้สัตว์มึงใครเนี่ย เขาเข่า
ซันครับ
เลย ไม่รู้จักเว้ย ฮะ ขยันนักนะมึง อาหารไปแดก ฮะถ้ามันขยันอีกเดี๋ยวมันก็จะโดนเอาอาหารมากินอีกมึงเจ็บมึงเจ็บแน่
ขอครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สดนักหรอ
สดจัด
สดนักหรอ
ตัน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 ฮะเลขอะไร
ครับ
เลข
มึงครับอะไร
เฮ้ยไม่เลขคุกเข่า
วะ
คุกเข่าดีมากดีมากไม่ต้องบอกเลขไม่ต้องนะเด็กดี
398 398 ครับ โอเค
เอาให้ ไป
ขอบคุณครับ
ฮะ
ทำงานล่ะ
เฮ้ยถ้าใครทำงานเหล็กเยอะมากนะเดี๋ยวผมจะเอาอาหารมาคีปล่อย
ตั้งใจทำงาน
ผมขอข้าวอันหนึ่งได้ไหมครับลูกพี่
ไอ้สัตว์กูเป็นใครเนี่ย
ขออีกแล้วเหรอ
คุกเข่า
ไอ้เหี้ยมานี่ว่าต้องเตรียมมันเป็นพัน
เฮ้ยเท่าไหร่ก็ไม่พอ แม่ ไอ้เหี้ยพี่ว่าต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อ
พวกมึงเห็นกูเป็นโรงเจเหรอวะ
ไอ้เหี้ยต้องไปซื้อโจ๊กมั้ง
ไม่โจ๊กไม่ได้วะโจ๊กมันต้องไปนู่นอีกเสียเวลา
เอ้า ไอ้เหี้ยแต่โจ๊กก็ยังเลี้ยงด้วย
ก็ยังดีก็ถามว่ามันอาการเท่าไหร่นะ
ไอ้เหี้ย
ผมหิวข้าวท้องร้องไม่ไหวแล้วครับปวดท้องด้วย
โอ้โห
ไม่พี่ไม่มีพี่หมดแล้ว
ไอพวกส้นตีน
ใจเย็นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวจะเลี้ยงใหม่ นะ
โอกาสนี้หมดแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยจะหมดตัวแล้วเด็กชัด มาโดนแท้กูไอ้เหี้ย
ไม่ครับถ้าสมมติเป็นพวกบัตร new player ไม่มีโทรศัพท์อ่ะ ผมให้โทรศัพท์ได้อะเดี๋ยวอยู่แล้ว
ว้าว ว้าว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 
ที่หลอมแกเรียกเลยนะ
ว้าวว้าวว้า
ฉันจะยืนดูเฉย
ว ทำไมอ่ะ ลาลาลา เฮ้ยครับสวัสดีครับคุณผู้หญิง ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ เจออีกแล้วนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปาทูค่ะ
โอ้มาใครครับเนี่ย
มากับเพื่อนค่ะ
เพื่อนเป็นคนไหนครับ
น่าค่ะ ชื่อซัมเมอร์
งั้นคุณซัมเมอร์มาที่ไหนครับ
คะ
ใช่แล้วแหละไม่ผิดหรอกมาแล้ว คุกเข่าด้วยครับ
โอเคค่ะ
โอ้โหไม่ดื้อไม่ซน ขอดูของหน่อย มับ มีตอนนี้คุณซัมเมอร์อยู่แก๊งอะไรครับ
อาเจนต้าค่ะ
มาเกนต้าแก๊งสีอะไรครับ
สีม่วงค่ะ
สีม่วง อ๋อแก๊งผู้หญิงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว
แล้วตอนนี้มีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
แล้วมีคนคุยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะมีคนคุย
เออคนคุยบอกได้หรือเปล่าครับ ว่าชื่ออะไร
แล้วคุณเป็นใครเนี่ยมาสืบประวัติเราทำไม
ผมถามถ้าบอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
บอกได้ค่ะชื่อวินสโมก
โห พี่วินที่เขาอยู่ NTR ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อืมสุดตีนกูโดนกระทืบแน่ แล้วคุยกันนานหรือยังครับ
คุยกันนานหรือยังเหรอคะก็ ประมาณ15 วัน
ก็ถือว่านานอยู่ เนี่ยฮะ ผมให้
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
คุณเดี๋ยวก่อน แล้วคุณ ถามชื่อเพื่อนเราทำไมเหรอคะ คนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ย
อะไร
ทู
ฮะเขาเงียบอ่ะ
อะไรครับ
คุณถามชื่อเพื่อนเราทำไมเหรอคะ
อืม เขาเคย เขาขาวทั้งคู่เลยเสียใจแล้ว
อ้าว มึงนั่นแหละ
ก็อยากรู้ว่า
ก็มึงอ่ะถามเพื่อ คนเดียวเลย
อยากรู้ไงคนเราอยากรู้ก็ต้องถามใช่ปะ
ก็อยาก รู้เหลือเกินมึงอ่ะ
อยากรู้ก็ต้องถามใช่ไหมะ โห600
โอ้โหมึงเลยมึงทั้งนั้น เอาคืนกูมาด้วย600มึงอ่ะ
โห300 1,000พอดีเป๊ะ
อ๋อ วินวิน
ครับ
600 300เป็น900ไม่ใช่เหรอวะ
ถ้าวินไป
394
ฝากไปถามคนชื่อฝากไปหา
ผมให้คืน
ขวดเฟรนช์ฟรายหน่อยได้ไหมคะ
ครับว่า
ถ้าวินจะปล้นฝากไปปล้นขวดเฟรนช์ฟรายหน่อยได้ไหมคะ
ห้องของเฟรนช์ฟรายคนไหนครับ
เออชื่อเขาชื่อบลค่ะบล
รอ
เขาบอกเราว่าเขาชื่อบอลอเร็วคนค่ะ
ใช่เร็วคนแน่นะคะ
ทำไมล่ะครับทำไมต้องปล้นคนนั้นน่ะ
เขาแกล้งเพื่อนเรา
ใช่ค่ะ เขาเป็นคนนิสัยไม่ดี
มีใจให้บอลเปล่าครับ
ไม่มีค่ะไม่มี มีแต่ความแค้นล้วนๆเลยค่ะ
หรือแค้นก็เลย เชื่อผมเถอะ อันนี้ผมให้ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเงินให้ไปแล้วนะครับจะคืนไม่คืนก็ว่ากันอีกทีคือเรื่องเปล่า
ครับ
ได้เพื่อน
รู้ว่าเธอคงต้องไปกับเขา เอาชับ สวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ไปไหนจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
หยุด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 เดินมานี่เดินมานี่
ฮะ
บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิต ภูเขาเลยครับ อยู่แก๊งไหนครับ
ไม่มีฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนโร่ฮะ
ชื่อนะ
เนโร่
เมโล
ฮะ
มีแฟนไหมครับ
ไม่มีฮะ
มีคนคุยหรือเปล่า
ไม่มีฮะ
โอ้โหกล่อง77กล่อง โอ้โห โอ้ ผมช่วย3กล่องครับ80อ่ะ
ขอบคุณฮะ
เจอกันฮะ ขายเงินแดงแลกเงินแดง มี 2M เพื่อเหี้ยอะไรวะ
ขายเงินแดงแลกเงินแดงคือเฮียคุยวะน่ะ
เฮ้ย
เพื่ออะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอยากรู้กับพี่วิลลี่ชิบหาย
อย่าลืมเก็บกล่องด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เจอคนแบบผม
โอเคฮะ
รักษาตัวด้วยฮะ
งานศพที่ใด
หยุด
คะ
เจออีกแล้ว สรุปมีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
มีคนคุยไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ โกหกหรือเปล่า
ไม่โกหกค่ะไม่โกหกจริงๆจริงๆจริง
แล้วมีคนแบบว่ามาจีบไหมครับ
ๆไม่มีค่ะไม่มีไม่มีคนมาจีบ
โอ้โหไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
จริงค่ะจริงจริง
ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าคน
สาบานเลย
น่ารักแบบนี้ไม่มีใครจีบไม่น่าเชื่อ
<laughs> เจอกันค่ะคุณควิน
นะครับ อ๋อ ฮะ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 